ครับผมสวัสดีครับผมแม่พี่น้องครับมาพบกับผมนะครับช่องมีตังฟาร์มและก็รัตนไซวัวซิงนะครับ อี พี นี้ครับกสิพาพี่พาน้องมาให้ความสาระความรู้นะครับสำหรับมือใหม่หรือมือเก่านะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีความรู้สามารถคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ในความรู้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เขามาเบิ่งให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับทางช่องก็ยินดีมากๆและขอบคุณหลายๆครับที่พ่อแม่พี่น้องให้ความสนใจแล้วก็ให้คอมเมนต์ในความรู้เพิ่มเติมครับขอบคุณครับอ่ามื้อนี้สำหรับมื้อนี้มาพบกับพี่หลังคือเก่าครับสวัสดีครับพี่หลังครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ต้อนรับกับช่องรัตนชัยวัวซิ่ง และมีตังฟาร์มนะครับ การที่ทำคลิปออกไปเพื่อให้ความรู้และ อ่ากับพี่น้องที่มักเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ ครับผมก็ จะมาให้ความรู้มื้อนี้ ในในใน อี พี นี้
ครับผม
มีอยู่สี่ข้อหลักๆครับ ใน อี พี นี้คือ อ่าการจัดการด้านสุขภาพวัว ระยะวัวอายุต่างๆนะครับ สองก็คือการจับสัตว์และการนับ นับรอบ การเป็นสัตว์ของวัวนะครับก็คนมือเก่าเพิ่นอาจจะรู้แล้วแต่มือใหม่บ่รู้เดี๋ยวผมมื้อนี้ผมสิมามาแนะนำมามาเว้ามาเว้าให้ฟังครับ
อืม ครับ
แล้วก็ ข้อสามครับการทำโปรแกรมระบบ สืบพันธุ์ ในขณะตั้งท้องนะครับ ว่าอายุส่ำใดระยะตั้งท้องส่ำใดเราฉีดยา ตัวใดจั่งใดนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาแนะนำให้ครับ แล้วก็ ข้อที่สุดท้ายครับการทำโปรแกรมระบบสืบพันธุ์หลังคลอดหลังคลอดเนี่ยเขาสิเฮ็ดระบบ
อืม
การจัดการระบบสืบพันธุ์แบบไหนนะครับผมจะมาแนะนำให้ มื้อนี้ครับ ครับก็เอาข้อแรกนะครับ
ครับผมขอแรกครับ
ข้อแรกการจัดการด้านสุขภาพวัวระยะ อายุวัวต่างๆเนาะครับ
ครับ
การจัดการก็คือคาเมน เอาตั้งแต่เริ่ม หลวงวัวคลอดแหละครับ หลวงวัวคลอดนะครับที่เพิ่นมีคลอดออกมาคลอดออกมาแล้วน้ำเมือกน้ำเมือกในในในปากในหยังเพิ่นจังซี่นะครับให้เฮาเอาออกกันหยังให้หมดนะครับ
อืม อ๋อน้ำเมือก
เอาผ้าส่งผ้าเช็ดนะครับ ก่อนก่อนก่อนเฮาสิปล่อยลูกวัวให้
ให้ย่างครับพี่
ให้ให้แม่วัวเพิ่นเพิ่นเลียนะครับ
ครับ
เอ่อเฮาต้องเฮาต้อง อ่าคันแม่นว่า ถ้ามันเมือกเพิ่นหลายเฮาก็จับขาหลังเพิ่นสู้ขึ้นนะครับ สู้ขึ้นแล้วก็ โยนโยกไปจัก สองสาม เทื่อค่อยวางแล้วก็เช็ดลำโตเพิ่นให้มันแห้งนะครับ แล้วค่อยส่ง ส่งแม่วัวให้เพิ่นเพิ่นเลียนะครับแล้วเราก็นั่งสังเกตประมาณบ่ให้เกินชั่วโมงนึงนะครับต้องให้
อ๋อ ครับ
ลูกวัวเพิ่นเนี่ย ได้กินนมน้ำเหลืองจากแม่เพิ่นนะครับ
อ๋อก็คือออกมานี่เขาเช็ดเช็ดจมูกเช็ดปากครับพี่
แม่นครับ เช็ดให้มันแห้งที่สุดครับ
ครับ
เท่าที่จะแห้งได้ก่อนที่จะปล่อยให้แม่เพิ่นเลียด้วยธรรมชาตินะครับ
ครับ
อ่า แล้วหลังจากนั้นเราก็ ตัดสะดือครับ วัดอยู่ประมาณคืบกว่าๆครับ หรือว่าหนึ่งคืบก็ได้ครับเราตัดตัดออกแล้วเราก็ อ่า ทายาด้วยทิงเจอร์ไอโอดีนก็ได้ครับ หรือว่าบ้านนอกเราก็เอา บ้านเราก็เอายาสีม่วงฉีดก็ได้ครับ แต่ผมบอกอยากให้เอา ทิงเจอร์ไอโอดีนนะครับ
ครับ
เช็ดก่อนฆ่าเชื้อก่อนครับ
อ่า พี่มี มีคำถามครับ พอดี เรา เราตัดสะดือเนี่ยพี่ เรา เราวัดสะดือนี่ประมาณจักเซนครับพี่
ประมาณคืบหรือคืบกว่าครับ
คือพวก เราเราเรา
อย่าให้ต่ำกว่าคืบครับ
เรา เราต้องมัดเชือกบ่พี่ในสะดือ
บ่บ่ครับ ตัดเลยครับ
คือตัดตัดได้เลยเนาะพี่เนาะ
ครับ แต่ว่าอย่าอย่าตัดสั้นครับ
อืม
สั้นสุดนี่คือคืบหนึ่งครับ
ครับ
คืบมือเฮานี่แหละครับ
ครับ โอ้
ครับ นี่คือสั้นสุดแล้วครับอย่าอย่าให้สั้นกว่านั้นครับ
ครับ แล้วก็
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่น อ่าเฮาฉีดทิงเจอร์ไอโอดีนไปแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิแห้งแล้วเพิ่นก็สิหดเขาเองครับ
อืม
อืม แล้ว แล้วก็ อ่าต้องภายไม่ต่ำกว่าหนึ่งหรือสองชั่วโมงเนี่ย ถ้าเพิ่นบ่ลุกกินน้ำนมเนี่ยเราต้อง เราต้องอุ้มเพิ่นกินน้ำนมแม่ให้ได้ครับ
อืม
เพราะว่า วัวเล็กแรกคลอดเนี่ย การกิน นมน้ำเหลืองแม่เนี่ยสิเฮ็ดให้วัวเพิ่นแข็งแรงครับ
อืม ก็คือภายในเวลา เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
แม่นครับ
ต้องให้งัว ลูกงัวเราเนี่ยต้องได้กินนมน้ำเหลืองแม่
แม่นครับเพิ่นสิได้แข็งแรงนะครับ
โอเคครับ ครับผม
บัดนี้เราก็ หลังจากนั้นแล้ว เราก็ไอ้นะครับ เราก็เบิ่ง ว่าเพิ่นแข็งแรงบ่แข็งแรงนะครับ
ครับ
คันเพิ่นบ่แข็งแรงภายในสองหรือสามชั่วโมงเนี่ย เราก็ต้องไอ้พยายามอุ้มเพิ่นนะครับให้เพิ่นกินนมแม่หลายๆครับ
อืม
อืม แต่ว่าภายในสองหรือสามชั่วโมงเพิ่นลุกแล่นเนี่ยถือว่า ถือว่าเพิ่นแข็งแรงแล้วครับแข็งแรงแข็งแรงมากๆด้วยครับเอ่อเพิ่นถือว่า
ครับผม ครับ
แม่วัวส่งส่งส่งลูกวัวได้แข็งแรงมากครับ ตัวนี้นี่คือฝากฝากมือใหม่และมือเก่าล่ะครับ <laughs> ลองลอง ลองลองสังเกตลูกวัวนะครับ
ครับ
บ่แม่นว่าสิปล่อยเพิ่นนอนโซมเป็นมื้อสองมื้อจั่งจั่งจั่งโทรหาหมอว่าลูกวัวบ่แข็งแรงจั่งซี้นะ
ครับ
เอ่อเราต้องสังเกตด้วยด้วยตัวของเราเองก่อนนะครับ บ่แม่นว่าสิปล่อยลูกวัว ไว้จนข้ามมื้อมื้อสองมื้อว่าเพิ่นบ่ลุกกินนมจั่งซี้ เราต้องเราต้องสังเกตในภายในหนึ่งหรือสองชั่วโมงเลยล่ะครับ
ครับผม
มันจะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะได้ ดูแลทันท่วงทีเนาะครับ อ่า ครับแล้วที่นี่พอวัวแข็งแรงแล้ว
แป๊บหนึ่งพี่
ต่อไปนี่เราก็ รอระยะเวลานะครับ ในการทำโปรแกรมขั้นต่อไปนะครับ ก็คือ คันเพิ่นได้ครบสองเดือนแล้วคันจะเฮ็ดเขาผมแนะนำให้เฮ็ดเขาช่วงนี้ครับ
อ่าเขาวัวนี่พี่แนะนำประมาณจักเดือนครับพี่
ทำเขาวัว สองเดือนครับสองเดือนขึ้น
สองเดือน สองเดือน
อ่าอายุหกสิบวันขึ้นไป
โอ้ หกสิบมื้อขึ้นไป
ครับเหมาะในการทำเขาแล้วครับ
ทำเขาหกสิบมื้อขึ้นไปเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับแล้วถ้าเราทำแต่น้อยเนี่ย มันจะหายเร็วนะครับ
อืม
ถ้าเราทำตอนวัวอายุสี่ห้าเดือนหรือหกเดือนเนี่ยแผลเพิ่นจะหาหายหาย
นี่เขา
จะหายสาอยู่ครับ
อืม
อ่าเพราะว่าอายุอายุวัวเพิ่นเหมือนวัวตัวนี้แหละครับ
นี่
ทำเขาตั้งแต่อายุสองเดือน
ตัวนี้เปล่าครับ สองเดือน
แม่นครับทำเขาตั้งแต่อายุสองเดือน
อืม สองเดือนนะครับ
ครับแผลมันจะหายเร็วนะครับถ้าเราทำอายุยังยังน้อยอยู่ถ้าทำอายุห้าถึงหกหรือเจ็ดเดือนแผลเพิ่นจะหายซาอยู่ครับแล้วเพิ่นก็เริ่มใหญ่เริ่มดื้อแล้วครับ
ครับ
อ่าเราต้องทำตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปจะจะเหมาะครับ
อืม ก็ครับก็
การทำตีเบอร์เครื่องหมายนี่ก็ประมาณหกถึงเจ็ดเดือนเขาค่อยเฮ็ดครับ
อ๋อ หกถึงเจ็ด เดือน ตัวนี้จักเดือนพี่งัวตัวนี้จักเดือนครับ
อ่าตีเบอร์ ตอนนี้ได้เจ็ดเดือนครับ
อ๋อ พอดีประมาณนี้นะครับ
อ่าก็จะ
ตีเบอร์
ตีเบอร์หรือว่าเนี่ยครับทำเครื่องหมายโลโก้ฟาร์มต่างๆครับต้องเฮ็ดช่วงนี้ครับ
ครับ ประมาณ ประมาณงัวตัวนี้ครับ หกถึงเจ็ดเดือนตีเบอร์นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ พอเพิ่นได้อายุหกเจ็ดเดือนแล้วเราก็เริ่มวางโปรแกรมถ่ายพยาธิให้เพิ่นครับ
อืม
ถ่ายพยาธิ วัคซีนเอ่อผมขอแนะนำว่าแรกคลอดเนาะประมาณเจ็ดมื้อครับเจ็ดมื้อให้ทำวัคซีน lumpy ไว้ครับ
ครับ
เจ็ดวันขึ้นไป
เจ็ดมื้อเฮ็ดวัคซีน
ครับ
Lumpy Skin ไว้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
หลังจากนั้นแล้วก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนทำวัคซีน lumpy อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อ่าเพราะว่าความเข้มข้นของของวัคซีนมันมันจะเริ่มลดลงแล้ว
ครับ
อ่าภูมิคุ้มกันของวัวน้อยเพิ่นสิลดลงเร็วเราก็ต้องเสริมให้เพิ่นอีก
ครับ
สามถึงสี่ เดือนครับเอาวัคซีนให้เพิ่นอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ก็ก็ประมาณนี้ครับของของของวัวน้อยเนาะครับเนาะ
ครับ
วัวน้อยเราก็จะการทำโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับวัคซีนนะครับหลังจากเราทำวัคซีนของ
การทำวัค
lumpy แล้วมันก็จะมีอ่าแล้ววัคซีนของปากเปื่อยเท้าเปื่อยครับเราก็ทำคู่กันได้ครับ
อืม อ่าวัคซีน
อ่า
lumpy กับปากเปื่อยเท้าเปื่อยนี่ฉีดคู่กันเลยบ่พี่
อ่าก็เว้นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนครับ
อ๋อ
เพราะว่าวัคซีนแต่ละตัวนี่บ่รู้ว่าวัคซีนมันเข้มข้นมันสิแรงส่ำใดเพราะบางตัวก็แพ้วัคซีนนะครับ
ครับ
เฮ็ดให้ฉีดแล้วหลังอาทิตย์หนึ่งบางตัวก็เป็นไข้ก็มีครับ
อ
อื่าเพราะว่าถ้าวัวเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็สิบ่เป็นไข้บ่เป็นหยังนะครับ
ม ครับ
แต่ถ้าเราทำวัคซีนติดต่อกันเลยมันอาจจะหนักเกินไปครับ
อืม ก็คือ
ให้ให้ให้ทิมไว้จักจักอย่างอย่างเร็วที่สุดก็คือสิบห้าวันครับ
ครับอ๋อ
แต่ผมแนะนำให้ประมาณเดือนหนึ่งครับให้ให้เว้นไว้ครับ
อ๋อก็เว้น เว้นวัคซีนตัวต่อตัว
อ่า แม่นครับก็คือว่าฉีดวัคซีน lumpy แล้วจากฉีดแล้วปากเปื่อยเท้าเปื่อยก็เว้นระยะเวลาเร็วที่สุดคือสิบห้าวันนะครับ
เว้น ครับ
ว่าซั่นก็หนึ่งเดือนขึ้นไปครับจะเหมาะครับเพราะว่าบางเที่ยแบบร่างกายเพิ่นบ่แข็งแรงเพิ่นรับวัคซีนไปแล้วเพิ่นก็ป่วยก็มีครับบางตัว
ครับ อืม
อ่านี่แหละครับจึงจึงบอกว่าที่ผมเคยเจอมานะครับบางตัวฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วแล้วแล้วเป็นไข้เนี่ย
ครับ
ให้พี่น้องอย่าตกใจอ่าพี่น้องอย่าตกให้พี่น้องอ่าเข้าใจว่าวัคซีนเพิ่นดีครับเพราะว่า
อืม
ถ้าวัคซีนเพิ่นดีนี่วัคซีนมันแรงนี่เพิ่นสิเฮ็ดให้วัวป่วยนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติครับ
ครับ
ของวัคซีนนะครับแล้วก็ ต่อไปนี่ก็เราก็จะมาดูนะครับ การทำโปรแกรมถ่ายพยาธิ
อ๋อนี่ต่อไปเป็นถ่ายพยาธินะครับ
อ่าการทำโปรแกรมถ่ายพยาธิของของลูกวัวนะครับ ลูกวัวนี่ครับการทำโปรแกรมมันก็อายุเพิ่นนี่ผมแนะนำให้สามถึงสี่เดือนครับถ่ายเลยครับ
อ๋อสามสี่เดือนก็ถ่ายเลย
แต่แต่ว่าการถ่ายพยาธิลูกวัวนี่เราเราต้องดูขนาดของวัวและ ประเมินน้ำหนักวัว
ครับ
อ่าประเมินน้ำหนักวัวพอเขาต้องฉีดยาตามตามน้ำหนักตามโปรแกรมตามโปรแกรมยาที่เขากำหนดมาในขวดยาเนาะ
ครับ ครับ
เขาต้องเขาต้องกำหนดได้เพราะว่าวัวน้อยเขาจะไปใส่แบบคือวัวใหญ่บ่ได้เด้ครับมันจะกลายเป็นโอเวอร์โดสยาครับ
ครับ
แล้วทำให้วัวเขาวัวเขาเพลียยาได้ครับ
ครับผม
เขาต้องต้องต้องเบิ่งในกรณีที่ว่าฉีดเองเนาะ
ครับ
อ่าแต่ว่าคำหมอเพิ่นมาฉีดเพิ่นก็คำนวณถูกอยู่หรอกครับ
จักเดือนกับพี่
สามถึงสี่เดือนครับ
อ๋อก็
วัววัวน้อยเฮาเนี่ย
ถ่ายพยาธิสามถึงสี่เดือนนะครับ
อ่าเริ่มเริ่มถ่ายพยาธิแล้วครับถ่ายพยาธิแล้วก็บำรุงครับ
ครับ
อ่าฉีดยาบำรุงนะครับถ่ายพยาธิมันก็สิมีแบบแบบกรอกแบบฉีดแบบลาดหลังก็แล้วแต่แต่ละคอกแต่ละฟาร์มเพิ่นถนัดเนาะ
ครับ
อ่าแต่ของผมผมแนะนำฉีดก็พอแล้วครับ
ใต้ผิวหนังเนาะพี่เนาะ
<laughs> อ่าฉีดฉีดภายในภายนอกก็พอแล้วครับ
ครับ
บ่ต้องไปถึงขั้นขั้นลาดหลังลาดหยังก็ได้ครับเพราะว่าอ่าภายนอกมันก็ซอยได้แล้วครับฉีดเอาบ่ต้อง <laughs> บ่ต้องครบสูตรก็ได้แต่ว่าคันแม่นบางบางบางฟาร์มบางคอกเพิ่นอยากครบสูตรก็มีนี่แหละครับมีกินมีฉีดมีลาดหลังการถ่ายพยาธิ
อ๋อเต็มสูบเลย
เต็มสูบเลยครับอ่าครับในการโปรแกรมวางพยาธิก็ก็ก็มีแค่นี้แหละครับแล้วที่นี่ก็ต่อไปก็เป็นหัวข้อที่สองเนาะที่บอกกันไว้ก็คือการการจับสัตว์
ครับ ครับอันนี้การจับสัตว์
การนับรอบสัตว์วัวครับการนับรอบสัตว์วัวครับครับคือมือใหม่เพิ่นก็บางทีอาจจะยังยังจับสัตว์ไม่ไม่เก่งไม่อะไรเนี่ยครับมื้อนี้ผมก็สิมาแนะนำนะครับก็คือการจับสัตว์ง่ายๆก็คือเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนี่คือวัววัววัวทั่วไปเนาะวัวทั่วไปเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นวัวเพิ่นรอบสัตว์เพิ่นเพิ่นถึงรอบสัตว์เพิ่นเนี่ยเพิ่นสิฮ้องอ่าเพิ่นสิฮ้องครับฮ้องแล้วเพิ่นก็จะตรงตรงอวัยวะเพศเพิ่นสิเพิ่นสิบวมเพิ่นสิบวมแล้วก็ออกแต่ทีนี้เพิ่นก็สิขึ้นขี่
ครับ อืมขึ้นขี่ตัวอื่น
ขึ้นขี่งัว ขึ้นขี่งัวตัวอื่นครับ
อวัยวะเพศสิเดะ
อ่านี่นี่นี่คือนี่คือเบื้องต้นในการจับสัตว์วัวนะครับนี่คือวัวทั่วไปวัวไม่ทั่วไปคือก็คือวัวเป็นสัตว์เงียบเนี่ยครับอ่า
อืม
วัวเป็นสัตว์เงียบฮ้องก็บ่ฮ้องครับอ่าเพศก็บ่บวม
ครับ
แล้วก็ขึ้นขี่ก็บ่ขึ้นขี่ครับแล้วสิสังเกตได้คือทางแก้คือครับถ้าคอกสะอาดเนาะ
ครับ
เฮาเบิ่งตอนเพิ่นนอนนี่ครับนี่แหละ
นี่ตอนนอน ตอนเพิ่นนอน
ตอนเพิ่นนอนจังซี่ครับน้ำเพิ่นสิไหลออกมาครับนั่นคือเขาเอิ้นว่าสัตว์เงียบครับ
อืม ไหลออกมาในอวัยวะเพศเนาะพี่
ครับ แม่นครับเพิ่นสิไหลออกมา ไอ้ออกมาเราก็อ่าสังเกตเมือกครับ สังเกตเมือกครับเมือกใสหลายเนี่ยถือว่าโอเคเพิ่นขึ้นสมบูรณ์ครับ แต่ คันเมือกเพิ่นเริ่มน้อยลงแล้ว นั่นแหละครับเราก็เรียกหมอมาตรวจได้ว่ามันพร้อมผสมยังครับ
ครับ
แล้วก็ถ้า ถ้าแม่นว่าทีมงานรัตนชัยเนาะครับเพิ่นออกไปนี่ทางเราจะจะล้วงก่อนครับ จะล้วงตรวจก่อนครับว่าเพิ่นเหมาะในการผสมบ่นะครับ บางทีก็เจ้าของวัวเพิ่นก็บ่ค่อยบ่ค่อยรู้ปานใดเนาะ
ครับ
แต่ว่าทางทีมงานเราสิล้วงตรวจก่อนแต่ว่าหมอคนอื่นเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดก็ตัวนี้บ่ทราบ
ครับ
แต่ว่าทางทางทางทีมงานรัตนชัยเราเนี่ยจะจะล้วงดูก่อน ว่ามันเหมาะการผสมหรือไม่นะครับ แต่บางเทื่ออยากแนะนำ
อืม
อ่าผู้เลี้ยงวัวมือใหม่เนาะ หรือว่ามือเก่าก็ได้อย่า อย่าเก่งกว่าหมอ บางเทื่อว่าหมอมาฮอดแล้วหมอเอาเลยครับสมเลยครับ มันมันเดี๋ยวมันสิลงแล้วเออ ให้ให้ คันเอิ้นเพิ่นมาแล้วให้เพิ่นเบิ่งให้ครับ เพิ่นเบิ่งให้แล้วก็เพิ่นว่าจั่งใดก็ ก็เชื่อเพิ่นครับ เพราะว่าเรา เพิ่นอาจสิมีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้ว นะครับบางเพิ่นบาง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 ผมเคยเจอเคสที่ว่าทีมงานเราออกไปแล้ว เราไปดูแล้วว่า ไปตรวจดูแล้วไปล้วงดูแล้ว มันยังไม่พร้อมผสม เราก็ไม่ผสมให้นะครับเจ้าของวัวเพิ่นว่าเอ้าข้อยเอิ้นเจ้ามาเจ้าคือบ่ผสมว่าซั่น กับ
อ๋อ
ทีมงานเราตรวจดูแล้วนะครับ ทีมงานเรา
อ่า ไข่มันยังบ่ทันตกเนาะ
อ่าทีมไม่ไม่ครับ ทีมงานเราตรวจดูแล้วคือวัวยังไม่ มันยังขึ้นอยู่นะครับ
อ๋อ ยังขึ้นอยู่
อ่า แต่การลักษณะงัวขึ้นแห้งๆเนี่ยครับ มันเหมาะกับการผสมตัว
ครับ
อ่าคันงัวขึ้นแห้งๆแล้วเราผสมตัวเนี่ยรับรองครับติดแน่นอนครับ แต่ว่าการผสมเทียมนี่ครับ ต้องรอ วัวลงก่อนนะครับ
อืม
อ่าต้องวัว
ให้มันอยู่นิ่งๆ
อ่าแม่นครับให้มันยืนนิ่งก่อนแล้วก็วัวเขาว่าง่ายว่าภาษาหมอก็คือให้งัวมันลงก่อน
ครับ
นั่นแหละครับคือในการระยะในการผสมเทียมครับมันจะมีโอกาสในการผสมติดสูง
ครับ
ครับ อันนี้ต้องเชื่อหมอเพิ่นนะครับ บางคนว่าสสมเลยสมเลยเอิ้นมาแล้วสมเลย
สมเลยสมเลย พอไปฮอดแล้วสมเลยมาสมเลยครับสมเลย
เออเดี๋ยวมันสิลงเดี๋ยวมันสิลง
นี่มันสิลง
หมอเพิ่นตรวจเพิ่นเพิ่นรู้ครับเพิ่นรู้ครับ อ่าเพิ่นรู้ครับก็ก็ตัวนี้ก็ต้องฝากฝากไว้ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ เฮาตรวจไอ้เฮาเฮา เฮาตรวจแล้วเฮาพร้อมผสมสมแล้วที่นี่พอสมแล้ว ในการ อ่านับ นับรอบนับรอบเป็นสัตว์นะครับ หลังจากวันผสมแล้ว นะครับ หลังจากผสมแล้ว นับไป สิบแปดถึงยี่สิบวัน ยี่สิบสี่วัน
อ๋อ สิบแปดถึงยี่สิบสี่มื้อ
สมมุติว่าเฮาผสมวันที่หนึ่ง
ครับ
สมมุติเนาะครับ
ครับ
อันนี้สมมุติในการรับนับรอบสัตว์
ครับ
ให้มือใหม่เนาะครับ หรือว่ามือเก่าที่เพิ่นยังนับนับบ่เป็นนะครับก็คือสมมุติว่าเราผสมวันที่หนึ่ง
ครับ
เฮาเมื่อหมอผสมมาแล้ว วันที่หนึ่งแล้วให้เฮานับไปสิบแปดวัน
อืม
ถึงยี่สิบสี่วัน
ครับ
นั่นนี่คือ คือรอบสัตว์ถ้าเพิ่นบ่มาเขาเรียกว่าผ่านหนึ่งรอบ
ครับ
ในวันในสิบ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปด
ครับ
ถึงวันถึงถึงยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสี่ก็หมายความว่าหลังจากวันหลังจากผสมวัวไปแล้วสิบแปดวันถึงยี่สิบสี่วันแต่ตอนนี้ผมเปรียบเทียบว่าสมมุติว่าหมอเพิ่นผสมวันที่หนึ่ง
ครับ เดือนที่หนึ่ง
เขาก็ ไปนับสัตว์เพิ่นนี่คือวันที่สิบแปด
ครับ
อ่าไปวันที่สิบแปดถึงวันยี่สิบสี่ฮะในในช่วงระยะเวลานี่เฮาเฮาสังเกตวัวเฮา ว่าเพิ่นขึ้นบ่
ครับ
ถ้าเป็นว่าเป็นสัตว์เงียบมันก็คือ เพิ่นนอนลงไงเฮาไปสังเกตเบิ่งว่ามีน้ำไหลบ่
อืม
มีน้ำเมือกใสๆไหลบ่
ครับ
คันบ่ไหลเลยแห้งเลยนั่นนั่นแหละครับคือ ถ้าอ่าสิบแปดถึงยี่สิบสี่วันเนี่ย ถ้าบ่มีไหลเลยเนี่ยนั่นแหละครับคือผ่านหนึ่งรอบ
ผ่านหนึ่งรอบสนิท
อ่าครับคือผ่านหนึ่งรอบ ก็มีโอกาสติดสูงครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจคืออันที่ชัวร์ที่สุดคือรอบที่สองครับ
อืม ครับ
หลังจากนับวันที่ยี่สิบสี่ไปแล้ว เราเริ่มนับอีก เราเริ่มนับไปอีกครับจากวันจากวันที่ยี่สิบสี่นะครับนับไปอีกสิบเจ็ด สิบแปดวันอีกครับ
อ๋อ
อ่านับไปสิบแปดวันมันจะไปตกกับวันที่เท่าไหร่ของของปฏิทินเขากับบ่รู้ครับต้องท่านนับไปอีก
ครับ ไปอีกสิบแปดมื้อ
นับ อ่านับไปอีกสิบแปดมื้อนั่นแหละคืออีกรอบที่สอง
ครับ
อ่ารอบที่สองถ้าถ้าเพิ่นยังแห้งอยู่หรือว่าเพิ่นบ่มีไหลบ่มีขึ้นบ่มีโคมหยังก็ ผ่านสองรอบเนี่ยการที่วัวผ่านสองรอบนี่ผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสผสมติดสูงครับ
ครับ
อ่า คำว่าเฮาผสมบ่ติดเนี่ยแค่รอบเดียวเพิ่นก็มาแล้วครับกลับสัตว์แล้วครับเขาเรียกว่ากลับสัตว์น้ำมันสิไหลครับถ้าเป็นมั่วมั่วเพิ่นขึ้นปกติคือสิขึ้นโค้มขึ้นหยังแล้วก็ร่องอย่างนะครับนั่นแหละครับคือ วัวผสมไม่ติดก็ต้องเรียกหมอมามาผสมใหม่
ครับ
นี่ครับนี่คือการการนับรอบสัตว์เนาะจากผ่านรอบหรือว่าเช็ครอบนะครับกับประมาณสองเดือนครับ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าภายในสองเดือนนี่เพิ่นบ่บ่กลับสัตว์ก็แปลว่าเพิ่น เพิ่นท้องเฮาเรียกหมอมาตรวจท้องได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าเพิ่นใส่ ใส่กล้องเนาะซุมื้อเพิ่นมีเครื่องครับ แต่ว่าทีมงานผมยังบ่มีเครื่องยังยังล้วงมืออยู่ครับทีมงานรัตนชัยครับ ยังยังยังล้วงมืออยู่ตรวจด้วยมืออยู่ครับ แต่ว่าครับคันมีกล้องแล้วเพิ่นมีกล้องหมอคนใดเพิ่นมีกล้องนะครับให้เพิ่นมา มาซาวให้ครับก็อายุสามสิบวันครับ สมมุติว่าเพิ่นเป็นสัตว์อ่าการเช็ครอบเนาะสิบแปดวันไม่เป็น สิบแปดถึงยี่สิบสี่วันไม่เป็นสัตว์นับไปอีกหกมื้อ หกมื้อคือสามสิบวันเนาะสามสิบวันไม่ไม่ไม่กลับสัตว์เนี่ยก็ให้เพิ่นมาซาวเบิ่งได้ครับ
อืม เห็นเลย
อ่ากล้องเพิ่นสิกล้องเพิ่นสิซาวเบิ่งได้ในสามสิบวันขึ้นไปสามสิบถึงสามสิบห้าวันขึ้นไปเนี่ยก็จะตรวจท้องได้เลยครับ
ครับ
อ่าคันแม่นหมอคนใดมีกล่องแล้วเพิ่นก็ใส่กล่องโดยโดยโดยที่ชำนาญแล้วนะครับ
ครับ
เพิ่นก็สิตรวจให้ได้ครับเฮาก็จะในการเรียกหมอมาตรวจมันจะดีอย่างหนึ่งครับ มันจะทำให้การจัดการง่ายเมื่อเรารู้ว่าวัวเราท้องเนี่ยคันแม่นวัวเขาอยู่ในในฝูงเขาก็แยกออกมาครับแยกออกมาได้ แล้วก็มา มาทำโปรแกรมในการให้อาหารถ้าวัวท้องเขาก็ให้อาหารที่ผมเคยเว้า ว่าถ้าวัวท้องเขาก็ให้อาหารในสามเดือนแรกนี่ครับหลังจากเขาก็เลี้ยงธรรมดาครับเพราะเขาต้อง
ครับ
อันนั้นครับ
ครับการ
ให้อาหารเพิ่นสามเดือนแรก
การให้อาหารก็ถ้าผู้ใดได้ทันได้เบิ่งก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปแรกได้เลยครับพอดีพี่เราอธิบายการให้อาหารงัวท้อง
ครับผม ครับ
ครับงัวอ่าบ่ท้องจั่งใดครับ
แล้วที่นี่การวางโปรแกรมเมื่อมันเมื่อเราให้หมอมามาตรวจท้องแล้วว่ามันท้องในการวางโปรแกรมในวัวท้องนะครับผมจะจะบอกเนี่ยฟังในในต้นในขั้นตอนนี้ครับพอท้องในหนึ่งถึงสามเดือนแล้วพอครบจำนวนครบอายุสามเดือนแล้วนะครับ
ครับ
อ่าผมแนะนำให้ฉีดยานะครับฉีดยาบำรุงฉีดยาบำรุงกับยาอ่า เอ ดี สาม อี ครับ
จักเดือนครับพี่
สามเดือนครับ
อ๋อสามเดือนบ่
ครับสามเดือนที่ที่ที่อ่าส่วนมากเนาะไอ้เกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัวแล้วส่วนมากเพิ่นว่างัวท้องฉีดยาบ่ได้บ่แม่นนะครับที่ที่เขาไม่ฉีดยาในวัวท้องนี่ในกรณีที่ว่าอ่าฉีดเองครับแล้วเขาย้าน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 งัวมันงัวมันดิ้นมันหยังจังซี่นะครับ
อืมการบังคับสัตว์เนาะพี่เนาะ
อ่าแล้วแล้ววัวมันมันดิ้นมันล้มจังซี่มันก็มีโอกาสแท้งได้แต่ถ้าถ้าถ้าปลอดภัยวัวท้องเนาะการฉีดยาเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ใส่ซองครับใส่ซองบังคับนะครับ
ครับ ใส่ซองไว้เลย
ถ้าเขาบ่มีซองเหล็กเขาก็ใส่ซองที่เราเฮ็ดซองไม้ขึ้นมานะครับถ้าถ้าผู้ถ้าถ้าถ้าผู้เพิ่นชำนาญแล้วหรือว่าทีมงานผมเนี่ยส่วนมากก็สิมัดเอาเลยครับแต่ว่าเราก็จะมีเทคนิคในการมัดให้มันต่ำนะครับเทคนิคก็คือมัดวัวให้มันต่ำ
อืม
ถ้ามันล้มแล้วมันก็สิบ่บ่บ่แขนบ่หยังนะครับเรามัดให้ต่ำที่สุดนะครับแต่ว่าก็ความปลอดภัยที่สุดก็คือการวัวการวัวดิ้นการวัวล้มก็คือเราใส่ซองครับ
ใส่ซองเลยเด้อครับเด้อ
อ่าใส่ซองเหล็กหรือว่าเราบ่มีซองเหล็กเราก็เฮ็ดซองไม้นะครับใส่ซองนะครับวัวท้องนะครับผมอยากแนะนำว่าฉีดได้ครับอ่าฉีดยาได้ครับวัวท้องนี่ฉีดยาได้ครับอ่าแล้วคือสามเดือนฉีดยา เอ ดี สาม อี แล้วก็ยาบำรุงครับยาบำรุงหรือพวกคาโตซานก็ได้ครับหรือว่าโนโนวาฟอตก็ได้ครับจังซี่นะครับ
ครับ
แล้วทีนี้พอครบหกเดือนพอเพิ่นตั้งครรภ์ครบหกเดือนเราก็ฉีดเฉพาะโนวา เอ ดี สาม อี ครับ
อืม
อ่าเราก็ฉีดตามตามฉลากยานั่นแหละครับแต่เพิ่นถามว่าฉีดฉีดจากซีซีหยังซี่นะครับก็ฉีดฉีดตามฉลากยาเลยครับอ่าอ่า
ติดตามสลากยาตามน้ำหนักที่เพิ่นบอกในสลากยาเด้อครับ
แม่นครับฉีดตามฉลากยาเลยครับแล้วก็หกเดือนเราฉีดเออ่า เอ ดี สาม อี แล้วพอเดือนที่แปดครับเดือนที่แปดนี่คือเขาเอาฉีดยาบำรุง เอ ดี สาม อี แล้วก็ถ่ายพยาธิครับนี่แหละ
อื
ช่วงนี้ครับช่วงเดือนที่แปดนี่ครับฉีดยาถ่ายพยาธิได้ครับอ่ามันจะได้ทั้งถ่ายพยาธิทั้งทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเดือนที่แปดนี่ครับ
ม เดือนที่แปดเด้อครับเด้อ
ครับ แล้วก็ถ้าอายุครรภ์ครบเก้าเดือนแล้วเพิ่นยังไม่คลอดนะครับเราก็ยังฉีดยาบำรุงได้เหมือนเดิมครับ
อืม
อ่าแต่ว่าบางตัวเพิ่นก็คลอดก่อนเนาะบางตัวเพิ่นก็อ่าหลังครบกำหนดเก้าเดือนแล้วเพิ่นก็ยังบ่คลอด
ครับ
เขาก็ยังฉีดยาบำรุงได้อยู่ครับ
ครับ
อ่าเขาฉีดแต่ยาบำรุงยาบำรุงกับยา เอ ดี สาม อี ได้เหมือนเดิมครับครบเดือนที่เก้าครับนี่คือการโปรแกรมในการฉีดยาเขาเรียกว่าโปรแกรมบำรุงระบบสืบพันธุ์ในขณะตั้งท้องเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
อันนี้เป็น
แล้วก็ โปรแกรมหลังคลอดครับ
ครับ
อ่า โปรแกรมหลังคลอดนะครับ ในการดูระบบสืบพันธุ์นะครับ ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมหลังคลอด ว่าเขาสิวางโปรแกรมแนวใดนะครับ อ่างัวหลังคลอดนะครับ อันดับแรกเลยครับ ให้เช็คที่เพศเพิ่นนะครับ นี่ครับ
ครับ เบิ่งแหน่ครับ
เขาที่เขาเรียกว่ายูเรียพลาสมาครับ
นี่นะครับ ยูเรียพลาสมา โอ้ หน้าตาเป็นจั่งซี้
นี่ครับ มันสิเป็นตุ่มนะครับ
หลังคลอดบ่พี่นี่
แม่นครับให้เราเช็คเบิ่งนะครับ ถ้าคันแม่นว่าคันคันเจอนะครับคันแม่นว่าละอ่าที่ให้ผมแนะนำเนาะ
ครับ
แต่ว่าคันแม่นหมอบางคนมันก็มีวิธีรักษาแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ฉีดยาฆ่าเชื้อครับ ที่เป็นสเปรย์สีฟ้าๆนะครับ
อืม อ๋อ สีฟ้าม่วงๆเรานะครับ
ครับฉีดเข้าไปเลยครับ มันสิรักษาได้ครับ
อ๋อ ยูเรียพลาสมา
แล้วก็ถ้าเพิ่นหายบ่ดีหรือว่ามันมันพร้อมผสมแล้วมันยังมีตุ่มอยู่มันยังเหลืออยู่นะครับ
ครับ
ข้อข้อแก้คือของหมอทั่วไปหรือว่าทีมผมทีมรัตนชัยก็เราก็ใส่ double sheet ครับ ใส่ double sheet ในปืนนะครับ
ดับเบิลชีตในพื้น
ในในในปืนผสมเทียมนะครับ
ครับ
เพื่อจะป้องกันบ่ให้สัมผัส
อ๋อ
ยูเรียพลาสมา
อ๋อ ๆ ๆ ๆ
คันแม่นมันสัมผัสมันก็ทำให้อ่าเชื้อไอ้
เข้าไปข้างในนะ
น้ำเชื้อของของของเรานะครับ
ครับ
มีโอกาสตายได้บ่ทำให้ผสมติดยากหรือว่าบ่ติดเลยครับ
อืออืม อืม ครับ ๆ
นี่นี่คือคือคือเหตุหนึ่งครับเราต้องเมื่อหลังคลอดแล้วเราต้องมาดูตัวนี้ครับถ้าเพิ่นมีเราก็ต้องรีบรักษาครับ นี่ครับเขาเรียกว่ายูเรียพลาสมาครับ
นี่ ยูเรียพลาสมา
ครับผม อ่า แล้วก็ที่นี่โปรแกรมในการดูนะครับ ของระบบสืบพันธุ์นะครับ หลังคลอดครับก็วางโปรแกรมก็คือหลังจากหลังคลอดเนาะสามสิบวันถึงสี่สิบห้าวันนะครับเขาก็ให้หมอเพิ่นมาตรวจนะครับ
ครับ
ว่าระบบสืบพันธุ์เพิ่นระบบสืบพันธุ์เพิ่นยังอยู่ปกติบ่นะครับครับคันหมอเพิ่นมีกล้องก็สิสอดสอดกล้องเบิ่งเนาะครับ แต่ว่าทีมงานผมก็ใส่มือเหมือนเดิม <laughs> ว่าทีมงานรัตนชัยยังยังไม่มียังไม่มีระบบกล้องนะครับ
ยังบ่ได้ซื้อกล่องมานะครับ
ครับก็จะล่วงตรวจว่าระบบร่างไข่ยังยังสมบูรณ์พร้อมที่จะผสมพันธุ์หรือไม่นะครับแล้วก็นี่คือการวางโปรแกรมนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันนะครับ ที่ผมบอกตั้งแต่ อี พี แรกๆกันแหละครับว่า
ครับ
เหมาะ สอง เดือนถึง สาม เดือนขึ้นไปเนี่ยเหมาะเหมาะแก่การทำผสมนะครับ
ผสมงัวท้อง
อ่า แต่ถ้า สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่ขึ้นเราก็ต้องได้ใส่ฮอร์โมนแหละครับ ใส่ฮอร์โมนรักษาหรือว่าเราเราต้องฉีดยาบำรุงเพิ่นล่ะครับ ถ้าถ้าเราผสมเกินสามเทื่อแล้วหลังจาก หกสิบ วันเนี่ยก็แปลว่าที่ผมบอกใน อี พี แรกนะครับ ถือว่าวัวท่านผสมติดยากแล้วครับ แต่แม่นบางคนว่าเอ้า อันลูกก้อนๆหนึ่งคือผสมเทื่อเดียวก็ติดรถ
ผสม ผสมง่ายแท้
นี่แหละครับ เพราะว่าวัวแต่ละแต่ละตัวนี่ ระบบสืบพันธุ์มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับหลังจากมีลูกแล้ว
อืม
เฮาเฮาต้องสังเกตวัวเฮานะครับ
ครับ
บาง ลูกตัวแรกมันจะผสมติดง่ายตัวที่สองผสมติดยากจังซี่นะครับ มันมันเฮาก็ มันมันมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับต้องต้อง
ครับ
นี่แหละครับเป็นหยังต้องหลังจากสามสิบหรือสี่สิบห้าวันเป็นหยังต้องให้หมอมาตรวจดูก่อนนะครับ ว่ามันระบบสืบพันธุ์มันสมบูรณ์หรือไม่นะครับ แล้วก็หลังคลอดเนี่ยเราก็ต้อง อ่าประมาณ สิบห้าวันหรือสามสิบวันนะครับเราต้องเริ่มฉีดยาบำรุงแล้วครับ
อืม
ฉีดยาบำรุงพวกคาโตซานนี่แหละครับ
หลังคลอดจักมื้อครับพี่
สิบห้าวันหรือสามสิบวันครับ
อ๋อ สิบห้า วันถึงสามสิบ
ครับ
วันหลังคลอดนะครับ
เราก็ต้องเริ่มฉีดยาบำรุงแล้วครับ
พวกตระกูลพวกไอ้
อ่าครับพวกคาโตซานนี่แหละครับครับระบบสืบพันธุ์เนี่ยนะครับแล้วก็
คาโทซานพวกนี้นะครับแนะนำ
เอ ดี สาม อี นะครับ
เอ สาม อี นะครับ
ครับก็เริ่มฉีดเพิ่นให้บำรุงซอยเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เพิ่มเพิ่นก็ให้นมลูกนำนะครับ
ครับ
เราก็ต้องบำรุงเพิ่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ฉีดเดือนละเทื่อครับ จนถึงนี่แหละ พอครบ หกสิบวันก็ตกสองเดือนนะครับ เราก็เริ่มเริ่มเริ่มจับสัตว์เพิ่นแล้วครับต้องเริ่มจับสัตว์เพิ่นแล้ว
ครับ
เริ่มจับสัตว์เพิ่นแล้วก็แล้วถ้าเพิ่นมาเขาก็เริ่มผสมได้แล้วครับจากหกสิบวันขึ้นไปก็คือสองเดือนขึ้นไป
ครับ
สองเดือนไปหาสามเดือนเนี่ยเขาต้อง เขาต้องผสมแล้วครับ
ครับ
นะครับเนี่ยคือคือ คือในการโปรแกรมวางโปรแกรม หลังคลอดเนาะ
ครับ
ระบบสืบพันธุ์นะครับ แต่ทีนี้ ในการฉีดยาเองนะครับผมจะแนะนำ
ตำแหน่งเนาะพี่เนาะ
ตำแหน่งครับตำแหน่งกรณีเกษตรกรเพิ่นอยาก เพิ่นอยากฉีด
อยากฉีดเอง
ครับผม นี่ครับ
วันนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ
จุด จุดจุดที่ฉีดแล้วปลอดภัยครับคือตรงข้อครับ
อืม ตรงข้อนะครับ
สีเขียวนี่ครับ ตรงคอวัวนี่ครับนี่คือฉีดยาได้เข้ากล้ามเนื้อ
ครับ
นี่ครับ ใช้เข็มก็หนึ่งนิ้วครับ หนึ่งนิ้วเบอร์สิบแปด
ครับ
ครับนี่คือฉีดฉีดทั่วไปเนาะ
ครับ
อ่าพอมือใหม่บ่ต้องเจาะลึกขนาดนั้น <laughs> ผมผมผมแนะนำเลยเอาเอาขนาดนี้ก่อนครับฉีดยาเบื้องต้นนะครับ
<chuckles>
ฉีดตรงตรงคอนี่แหละสีเขียวนี่ครับ สีแดงเป็นเส้นเลือดใหญ่ครับ
อืม
ถ้าเขาฉีดขอบๆมันก็มีโอกาสการโดนก็คือการปลอดภัยที่สุดคือเขา เขาเรียกว่าฝากเข็มเนาะ
ครับ
เขาจิ้มเข็มก่อน
ฝากเข็มไว้เลย
ขั้นขั้นเลือดบ่ออกก็ไปเขาเขาเขาฉีดยาเข้าไปได้ครับขั้นเลือดออกเขาเขาถอนเข็มออกมาใหม่เพราะว่าแปลว่าเขาเขาอาจจะ
ถูกเส้นเลือด
โดนโดนเพิ่นโดนเส้นเลือดเพิ่น ถ้าแม่นเขาบ่โดนนี่ เขาปักเข้าไปแล้วเลือดจะบ่ออกครับ เลือดจะบ่ออกในเข็มครับ เนี่ยครับ ถามว่าตำแหน่งนี้ฉีดได้บ่ได้ครับแต่มันจะอันตราย เขามาบ่ดีก็มีโอกาสถึงว่าเตะครับ
อยู่หลัง
นี่ครับเขาจะไม่นิยมครับ มันมันไม่ปลอดภัยแต่ว่าคันแม่นเขาซ่องแล้วเขาซ่องที่มาตรฐานตามฟาร์มใหญ่เพิ่นเนี่ยฉีดได้ครับ ฉีดตรงนี้ได้ครับ เขาด้านสะโพกครับ
ครับ
ฉีดได้ แต่ว่าตรงนี้คือปลอดภัยแนะนำให้ฉีดตรงนี้ครับ มือใหม่เขาเอาเขาซ่องอะครับเขาซ่องเล็กหรือว่าซ่องใหม่ ในในในคอเขานะครับ แล้วก็ฉีดครับนี่แหละครับ ฉีดเข้าตรง ครับผม
ตำแหน่งนะครับ
ก็แนะนำในการฉีดยาไปแล้ว ก็ พี่น้องอยาก ให้เฮาแนะนำ ความรู้ด้านใดก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ
คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ
ครับแต่ทีมงานรัตนาชัยหรือว่า เอ่อ เอาอ่าแล้วก็น้อง
ทางช่องมีตังฟาร์มครับสิมา
น้องตังฟาร์มนะครับ
ครับสิ
ก็จะได้ลงคลิป
สิลงครับสิหาความรู้ที่พ่อแม่พี่น้องสนใจหรือสงสัย
ครับ
นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ อยากให้ทางทางทีมงานทางเฮาเฮ็ดคลิปในในในด้านใดก็สามารถคอมครับ
ในความรู้ของด้านวัวด้านไหน
ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปศึกษามาให้แล้วก็
ครับ
จะมาเนี่ยเอามาเอามาแนะนำให้ครับ
มาแนะนำ ครับ
แล้วก็ถ้าเรา ขับว่าได้ก็ต้องไปศึกษาหามาให้พี่น้องนะครับ
ครับ
ให้พี่น้องคอมเมนต์เบิ่งว่าอยากอยาก อยากได้ความรู้ด้านวัวด้านไหนครับ
ด้าน ครับผม
ก็สรุปนะครับ
ครับ
อี พี นี้ก็มีอยู่สี่หัวข้อที่เราอธิบายไปก็คือการจัดการสุขภาพวัวระยะอายุต่างๆ
ครับ
การจับสัตว์วัวการนับรอบวัว การทำโปรแกรม ระบบสืบพันธุ์ในขณะตั้งท้องฉีดยาในระยะระยะอายุเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับในคลิปนี้
ครับ ครับ
แล้วก็การทำโปรแกรมระบบสืบพันธุ์หลังคลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็ อี พี ต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามเราก็จะทำเรื่องการแต่งกีบวัวครับ
ครับ
ว่าทำไมต้องแต่งกีบวัวและแต่งกีบวัวเป็นยังไงนะครับ ทางรัตนทีมงานรัตนชัยก็จะมา อธิบายให้ฟังครับ
ครับ
ในคลิปนี้ก็ ฝากไว้พี่น้องติดตามเพียงเท่านี้ครับ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ